สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มหนึ่งคู่นะครับวันนี้มองไปที่ฟุตบอลลีกรองของนอร์เวย์นะครับเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งอันดับเก้าครับ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลพบจ่าฝูงทรอมโซนะครับออสโลนี่ห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับส่วนทรอมโซชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนะอุ่นเครื่องก่อนเปิดซีซั่นนี้นะครับและเป็นทรอมโซถล่ม เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลไปสี่ต่อสองนะครับตัวเล่นครับออสโลวันนี้ใช้จอร์เกนแฮมเมอร์ครับโรบินรัชและอับดุลอากูดานะครับส่วนทรอมโซมาเยือนวันนี้ใช้อันเดอร์สเจนเซนครับเคนอันทอนเซนและดานิเอลเบิร์นเซนนะครับคู่นี้ทรอมโซบุกมาเสมอไม่ได้เสมอตายหมู่แต่ถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตามแฟนๆร่าเริงเอิกอาร์กลักยิ้มโบแน่นอนนะครับซึ่งดูแล้ว พวกเขาดูดีกว่า เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลชัดเจนนะจะได้มองว่าแค่หนึ่งสกอร์น่าจะพอเบียดไหวครับมองทีมเยือนครับทรอมโซครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆลีกรองนอร์เวย์ทรอมโซฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลนหน้าจอแอปไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ